สวัสดีครับพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ FC รถแห่และเพื่อนเตยเสด็จครับ
บ่ครับบ่หวัดดีครับ
สวัสดีบ่าวเบียร์ครับบัดขณะนี้บ่าวเบียร์กำลังเตรียมความพร้อมครับเตรียมความพร้อม
สวัสดีครับ ครับเช็ค
เช็คความพร้อม
เช็คความพร้อมครับ
เติมน้ำ
ใครเอาคุยได้อยู่ไกลโอ้คุยคุยคุยได้อยู่ใกล้
รถเขามีปัญหาเรื่องอันนี้เนาะ <laughs> ต้องเช็คทุกมื้อครับ
ใครเอาคุยได้งานรับงานใกล้มื้อนี้นะ
เอ้ยไก่ไก่ทั้งสองละเอาเตีย
โอ้คุยได้รับงานใกล้โอ้โห
เดี๋ยว
ใกล้ยังไหนสองพันกว่ากิโลพุ่น
<laughs> บ้านน้องเหนือครับพี่น้องไก่ไก่เออไก่ไก่เออเถอะบ่แบ่งมา
สองพันกว่ากิโล
ปกติปกติเติมจะขวดเนี่ย
เอ่อ
ถ้าถ้าคิดเป็นขวดไหมแต่ละเทือเฮา
มันมันแล้วแต่งานครับอ้ายบางงานก็บ่บ่บ่ถึงสามขวดก็มีครับ
อืม อืม
บางงานนี่เกือบสิบขวดก็มีครับ
อ๋อ
บางงานที่ว่าเราใช้โดนโดนใช้หนักหนัก
อ๋ออ๋ออ๋อ คือ
คือมัน
เข้าใจไปหมอน้ำมันแห้งลงมันรั่ว
มันรั่วครับมันน้ำมันรั่วครับ
อืมเขาก็เลยต้องเติม
อืมครับ
ถ้าเขาบ่เติมเนี่ย มันรั่วบ่
มันก็บ่
หมายถึงว่าเอ้ยบ่แม่นถ้าเขาบ่ทำงานไหมถ้าเขาบ่ได้ทำงาน
บ่ครับบ่
จอดไว้ซื่อบ่รั่วบ่
บ่รั่วครับ
มันรั่วขณะเครื่องปั่นทำงานแม่นบ่อ๋อ
ทำงานครับ แม่นครับ
มันอยู่
รั่วในมันรั่วในระบบแม่นบ่
แม่แม่นเนี่ยครับมันรั่วออกนำหมู่นี้ครับเนี่ยครับรอยรอยมัน
บ่รู้ว่าจุดต่อจ้อยจ้อยขอต่อหม้องใดแม่นบ่
ไอเบียร์เขาพรรษาเจาะป้องดากไอ้บอสต่อทอลงมาอย่างนั้นเวลานั้นหายลงตะเทิงพุ่นมาเลย
มันก็สิมันเอาจั่งซี้มันดูแลได้อยู่
มันพอได้อยู่มันบ่ต้องเฮ็ดขนาดนั้น เพราะว่าคันฮอดยามเราขับรถไปจอดข้างๆสายยางมา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ อืมไปไหนมาไหนเนาะครับ อันนั้นไหนเนาะไอ้การใช้ออกไปวังหัน
โอ้ย
นี่สามนาที
ก็เห็นรถแล้วแวบๆว่าจ้ะ
ก็นั่นละสามนาทีออกไปวังหันอยู่นี่อยู่นำกันนี่แล้วกัน
มาซื้อเสื้อเพิ่นมีคนอยู่บ้านอยู่บ่
โอ้สิซื้อเสียแล้วติ
เสื้ออันสาวน้อยค่ะ
โทรหาเราตัวบอกเรากลับมาก่อนเอาคือเอาแท็กซี่มามาจากกรุงเทพบ่ติครับนี่เรื่องนี่ป้าโด
ค่ะมาจากกรุงเทพ
ย่างไปหน้าห้องน้ำ
ฉันว่าฉันเห็นรถแล้วอัน
FC พอการใช้ FC ไอ้การใช้อาจารย์ผมนะครับนั่น
แวบๆ มีไฟอยู่แน่เนี่ยนี่นี่
เว้ย
มาสิมาซื้อเสียว่าสิมาซื้อเสียสาวหน่อยนะ
ลัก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  อ๋อซื้อเสียสาวน้อยแม่บอดกับบอยู่สอดกับ
มันสิมีคนเปิดให้บ่
เจ้าไล่สดอยู่บ่
บอยู่ บอถ่ายคลิปครับ
ที่โอ้ถ่ายคลิป
ถ่ายคลิป
งาน
ที่เก่ามาบ่
ครับ
แล้วสิรับบ่
มาสมัครหางเคียงกัน
แล้วออกไปวังหัน
ฉันว่าฉันเห็นรถแล้วอยู่เมื่อกี้
นี่ ก็คุยกันอยู่เดี๋ยวนี้แล้วก็ออกไปอยู่เดี๋ยวนี้ไป
เอาแม่บ้านเพิ่นบ่อยู่
แล้วว่าไปหากินข้าวกุสุมกันระวังสิไหม
งานฉันว่าแล้ว
เออโทรหาเราที่ล่ะ
ฉันว่าแล้วบ่มาดอก ผู้ใด แล้วก็เป็นนักดนตรี
ผมเป็นนักดนตรีครับ
น้ำรถแห่บ่
ของนี่แหละแม่นรถแห่หน่วยหนึ่งครับ
อืม
ฉันว่าแล้วบ่รับแล้วแล้วขับรถแล้วรถอยู่
ว่ามันสิมาจ้างรถแห่ไหมครับ
โอ้ยพอละดีใจหมด
มันท่านได้ฮอดมือท่านได้ฮอดมือ
อืม
สิมาอยู่ดอกกันหูจักบ้านนั่นจ้ะนี่ก็มาแถวๆบอระบือนี่นี่ก็ได้
ผมมาเล่นบอลเลยบือได้มั้นี่
บ่
แม่บ้านเพิ่นบ่อยู่
บ้านโคกรามนี่ไหม
มาหกลาม
แม่นครับ
ก็ใกล้ๆกันล่ะผมบ้านหนองหว่าเลยไปอีกอ่ะ
อ๋อเลยไปอีกหน่อยหนึ่ง
แม่น
ครับ
พวกลำรถน้องเข้มอยู่
โคกรามเลยบ้านสวนกล้วยไปนี่แหละ
โคกลามถึงกล้วยบ้านนี่ล่ะดงเค้งโคกลามดงเค้งหนองกรุงนี่ล่ะ
นี่ เคียงเนื้อนี่แหละครับหมองเคียงเนื้อนี่แหละ
มีใครอยู่เลยบ่ในบ้านน่ะ
ในบ้านมีแม่วันอยู่ผู้เดียวครับที่เหลือเขาไปเพิ่นไปกรุงเทพบัดเลย
ในบ้านเราสิขายให้ได้อยู่บ่
บ่น่าบ่รู้คือกันเรานั่งอยู่นี่ไปหาเราทีละไปผม
บ่กล้า
มารถย่างไปรถไปผมพาไป
บ่เจ้า
ไปรถก็เจ้าขังไว้แล้วล่ะเสียก็ได้
เอาสิเป็นหยัง ย่างมาผมพาไปเอาย่างน้ำหนามให้ผมได้นะ
เจ้าอย่ามาไทย
ไอ้รถมารถให้พี่น้องได้รู้ตัว
ท้ายรถท้ายรถ
มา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 ผมจะพาไป
ท้ายเอารถข่อยนะข่อยมาจ้างหมอลำมาสั่น
โอ้ยเพิ่นมาจ้างหมอลำเอา
เออเพิ่นมาจ้างหมอลำมาสั่น
พี่น้องสนคันท้ายรถนี่พี่น้องสนใจอันใดไว้ติ
เออ
นี่
โอ้ยมาจากกรุงเทพมาจ้างหมอลำว่าไปโลด
นี่
บ่เสียหายดอกมันบ่
พี่น้องมาจากกรุงเทพพะนะมาจ้างหมอลำโดยตรงเลยพะนั่น
มาจ้างหมอลำครับวันนี้มาจ้างหมอลำ
เนี่ย
จ้างรถแห่สันดอก
มิ ไปไปไปได้หัน
ไปไปถามมันมันโลด
ผมพาไปถาม แต่รถบ่ไปหยังบ่ไปหยังครับ
เดี๋ยวสิติดต่อรถแห่เพิ่นไว้ก่อน
ก็คืออะไร บ่แม่นว่าสิอัน
พี่น้อง FC มาหาเพิ่นอยากได้เสื้อครับ
บ่ทันพอกันใช้เลย
โอ้เสียดายไปเลย
ได้หอดขอบขอบคุกไก่เอาน้องมานาบ่ได้ไปบ่
ในแอนครับ อืม
ไปครับ
คุกไก่เด้อเนี่ยสวัสดีจ้า
พี่น้อง น้อง FC มาหา
ในวันบ่
แม่นครับนี่
แล้วก็ถ่ายรูปนะฮะถ่ายคลิปเขาได้ดี
โอ้เอารถบ่เป็นหยังดอก มาซื้อเสื้อโดยตรงเลยมั้งครับนี่หรือหรือว่า
ว่าว่าจะมาซื้อเสือมันได้มาแล้วคันอยู่กรุงเทพอะ
อ๋อมา
ใกล้บ้านน้ำมันนะ
ย่าน
ปกติมามามาธุระบ้านอยู่แล้วแม่นบ่ครับวันหยุดยาวแม่นบ่
ค่ะมามาเนี่ยมาบอระบือยุนยาวค่ะหยุดงานยาว
อ๋อครับครับ
ปกติก็คือไป เบิ่งทุกหม่องค่ะ ที่อยู่ในกรุงเทพ้
โอ ครับ
นี่แม่นบ่
นี่พี่น้อง FC ไอ้วัน พี่น้อง FC เพิ่นมาจากกรุงเทพเพิ่นว่าอยากได้เสื้อว่าซั่นมาซื้อเสื้อแม่วันสามารถเอาให้ได้บ่
สามารถขายได้อยู่บ่ค่ะ
เพิ่นได้มาแล้วกระเทินได้มาแล้วอยากได้นะ
มาแล้วค่ะมาจากกรุงเทพพุ่นเหรอ
อืม
เสื้ออีหยังก็ดีซ้ำ
เสื้อสีน้ำเงินแบบเพิ่นใส่อ่ะเสื้อสาวน้อยอ่ะ
เสื้อเสื้อสาวน้อยน่ะแหมเสื้อไอ้เสื้อตัวใหม่แหม เสื้อใหม่
เสื้อตัวใหม่บ่คะ
ที่ว่าซ้อใส่ดีๆแหม
บอกเพิ่นขาย
สองร้อยเก้าสิบ
สองร้อยเก้าสิบ
แม่นุ่ยอยู่อยู่บ่
นี่อยู่ในห้องนี่มั้ง
พูดแล้วนอนแล้ว
มันมีอันเบอร์อันใส่เบอร์ใดนี่
ระบุเบอร์มาครับระบุเบอร์มาบอกเบอร์
มันมีแต่เบอร์จักเบอร์อะไรแน่
หลักๆก็ L กับ เอ็กซ์ แอล ได้เท่าที่ผมเห็น M ก็สิบ่มีอยู่บ่
เอ็มมีอยู่บ่
ว่า
อืม
บ้านใกล้กันนี่คือจะบ่ได้มาเล่นน้ำ
ฟ้าเดินหันแล้วมีมีดบาดมือสั่น
อืม พี่น้อง FC มาจากกรุงเทพครับ
แต่ว่าบ้าน
เพิ่นว่าสิมาจ้างหมอลำว่าซั่น
เดี๋ยวอันเจ้าของเพิ่นมาเลยเนาะเว้าถึง
จังได๋
กระเสือเพิ่นก็เอาลงไปขายนำอยู่
อยู่นี่มีบ่
อยู่นี่จังว่ามันยังหรือบ่บ่ได้ถามเพิ่นว่าได้ก็สิโทรถามเพิ่น
บ่ เอาแม่แม่ก็ลองโทรถามผมเพราะว่าเพิ่นมาจากกรุงเทพเพิ่นอยากได้นะ
มันได้มาแล้วแต่ว่า
กระเทินได้มาแล้วความหมาย
เวลาไปอันเบิ่งอันหมอลำอยู่กรุงเทพก็สิได้ใส่ไปนี่ค่ะ
อืม
สิได้ใส่ไป
ครับ
บ้านอยู่ใกล้กันก็เลยแวะมา
อืมทีมงาน ทีมงานแม่ๆนี่อยู่บรบือหมดเลยแม่นบ่ครับนี่ทุกคนบ่
บ้านน้องหว่าบ่ใหญ่นี่
อ๋อน้องว่า
แล้วบ้านสอนถึงไส้
กระเทินได้มาแล้วบ่ายโมงเฮียอยู่บ้านโคกรามก็ไปเบิ่งหมู่ผมเลยนะ แม่นครับบ่ายโมงนี่แหละจักหน่อยก็สิออกไปแล้วนี่
บ่ายโมงแกอยู่บ้านโคกลาง
ครับ
พวกลามลงเพ่ง
บวชบวชบวช
น้ำหมดสิ มันมีบ่เสียเต็มมาจาก
กำลังโทรหา
อืม นั่นนะกระเทินได้มาแล้วก็อยากได้เนาะ
อยากได้เลยเนาะ
เออมันมาฮอดแล้วเนาะฮอดหมองฮอดบ่อนแล้ว
เออพ่อใหญ่เสียงอยู่บ้านพ่อใหญ่ยิ้ม พ่อใหญ่ยิ้มบ่กลับบ้านบ่ มันว่าฉันเห็นรถเพราะพอกันใช้
ทีมงานบ้านน้องหว่าอำเภอ บอระบือครับใกล้ๆบ้านโคกรามที่ผมสิไปแห่มื้อนี้ว่าซั่น
เอาอัน
อันกระเทินได้มาแล้วนี่กดติดตามให้ผมไปบัดเดี๋ยว
ฉันยังไม่รู้เลยว่าเจ้าอยู่ช่องใด
อ่ะผมสิบอก โทรศัพท์ครับ
นั่นนั่น
ฮะอ๋อเออนั่นแหละนั่นแหละที่ที่อาจารย์ชัยบอกนั่นแหละแมนแมนครับอาจารย์ผมเนี่ยผมก็ต้องไปน้ำเล่า
กันใช่ เว้ยแล้วโทรกลับมา
อืมรับเลยครับรับเลย
บ่แมนบ่
บ่แม่นเตะ
บ่ได้รับแล้วโทรกลับมา
อืม ช่องผมอาจารย์โอเต้ยเสด็จลำเพลิน Official ครับผม
พ่อกันใช้
อ่ะโทรหาเราเบิ่งดูหาเรากลับมา
บ่แมนพูดถึงว่าเราน่ะโทรกลับมาแล้วหนูบ่ได้รับ
อืม
โอ้ยหมองอยู่ดีก็อยู่ในกรุงเทพฯเลย
เนาะ
แม่นครับเพราะว่า มัน ผมว่ามันบ่มันบ่อึดอัดคืออยู่กรุงเทพเลย
คือห้องคือห้อง คือห้องมื้อนี้ห้องพวกคนดังๆ
ห้อง นักร้องครับห้องนักร้องห้องพวกหมอลำเนี่ยครับ
ต้องลองดังๆแหน่จักหน่อยดิ ยังว่าคนดังๆแหน่จักหน่อยก็อยู่ดีแน่
ครับ
เป็นตะมวนเนาะ
แดนเซอร์วะดิ
ย้ายย้ายกลับมาที่หลังแม่ครัวเจ้าเอา
ครับ ห้องแดนเซอร์
เอาแม่มันระวังเลย เอาเพิ่งน้ำพักกดน้ำมาเลย
อืม
ได้
แมนครับ
ถามถึงหมองครับ
ช่องเจ้าอยู่ไหน
แมนลูกๆทีมงานป่าซิวเอาอะไรครับ
ช่องเจ้า
ไปซื้อว่าง
ไอ้ยูทูบ
เขาตรงไหน
ครับยูทูบ ยูทูบ ขอ YouTube ครับแมนครับ แมนครับอาจารย์โอเตอร์เสด็จลำเพลิน Official ครับผม
นั่นเขาจะได้เบิ่งเขาเลยบ่ที่นี่
พ่อ เป็นผู้ปกครองของทีมงานแก๊งปลาซิวอ้าวครับนี่แหละลูกๆผมน่ารักว่า
โอ้ยก็ย้อนถามถึงคนบ่เนาะ
อืม อืม นี่แหละลูกลูกลูกสาวผมเนี่ยนี่
เอามื้อนี้เพิ่นเล่นอันนั้นอยู่ไส
เห็นบ่ ไม่เห็นบ่
ไม่เห็น
อาจารย์โอเดี๋ยวจะ
อาจารย์โอดิ เมื่อกี้นี่เห็นแวบๆ
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ซื่อๆแล้วอย่าไปกดโอเลี้ยงเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาผมพิมพ์ให้
ถ้าลูกเด็ดวะเนี่ยถ้าลูกเด็ด
ไม่ได้
ได้ครับได้ได้ได้
ถ้าลูกเด็ดมือเบิ่ง ถ้าดูถ้าอย่าง เอาเสื้อสีสีน้ำเงินนะคะ
เนี่ยกูสิแย่เลย
แม่แม่แม่ใส่เบอร์ใด จะไม่จ้ะจะไม่
เอาเบาอันก่อนน้ำเพิ่นว่าจะเอาสีใดจะเอาเบอร์เอิ้นเบอร์ใดน่ะนะ
ฮัลโหลค่ะ
จะเอาอันตัวใด
สีน้ำเงินนะคะเสื้อไหมอะค่ะ
ดังไปแล้วเนี่ยเขา
เอาเบอร์ใดเนี่ย มีเบอร์ M เบอร์ L อยู่บ่ค่ะ เบอร์เบอร์ L มันใหญ่บ่
เบอร์ L ก็บ่บ่ใหญ่ปานใดดอก
เอวก็จะประมาณนี้แหละครับประมาณผมใส่นะครับ
L นี่
ประมาณ
M L L ใหญ่
แล้วป้าอ้วนถึงย้ายไปไหนล่ะ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่กว่า M นี่จังหน่อย
ก็พอได้อยู่ครับบ่บ่ลุ่มมันมันเป็นค่อนข้างเสือรัดจักหน่อยมันบ่ลุ่มล่ามดอก
เอ็กซ์ แอล บอกย้าย
แม่น
มันทำว่าลุ่มหลามมัน
แม่นครับ มันเป็นเสื้อสปอร์ตเสื้อรัดๆจักหน่อย
ลงมันตัวบ่ใหญ่ดอกมัน
รับได้รับได้มื้อนี้เลยบ่
เพิ่นเพิ่นเอาลงไปน้ำอยู่เพิ่นก็พิมพ์พิมพ์ทรงอยู่คือกัน
แม่เอาเบอร์ใด เอ็กซ์ แอล ดิ
ใหญ่โพด เอ็กซ์ แอล สำเรานี่ก็สิเบอร์ L กับเบอร์ M นี่
เบอร์ L เบอร์ L สามตัว
เออเบอร์ L สามตัว
อืม
นี่ L นี่
แล้วผ้าเดียวกันด้วย
L สามผืนได้ได้อยู่เบอร์ L นี่
ไปไว้ต่อ
ครับ สรุปคือพี่น้องมาจากกรุงเทพมายามบ้านนะครับทางบอระบือ
นี่ไงยาย
ก็เลยเขามาซื้อเสื้อจะได้เสื้อสาวน้อยนี่ครับก็เลยมาหาแม่วันครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผม ขอบคุณครับ